ก็ตอนนี้ก็ สามดาวในที่นี้ก็หมายถึง ดาวจะเคลื่อนย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ดาวแรกก็จะเป็น ดาว เกตไปอยู่ร่วมกับดาวราหูในราศีพฤษภวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้ว จนจะมาถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง หรือ สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะมีดาวย้ายราศีดวงหนึ่งก็จะเป็นดาวราหู ก็จะย้ายเข้าไปที่ ราศีเมษซึ่งเป็น ลัคนาของดวงเมือง ต่อจากนั้นก็เกตกับราหูก็มาพบกันอีก ในราศีเมษครับ เพราะว่า เอ่อ เกตไปรออยู่นานแล้วเมื่อ ราหูเข้ามาก็จะมาร่วมกับเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นช่วง สามสิบ มีนา สองห้าหกห้า จนถึง สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า ครับ แล้วก็ดาวอีกดวงที่จะเคลื่อนย้ายก็จะเป็นดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัส ซึ่งเขาก็จะอยู่ในราศี กุมมาตั้งแต่ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ก็จะมา ย้ายเข้าราศีมีนในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะอยู่ยาวไปเลยจนถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ จะเกิดให้จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็จะมี สามเด่นก็คือสามเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้น อีคอมเมิร์ซฟาดฟัน เกตก็คือส่วนหางของราหูนะครับ แล้วก็เมื่อเกตกับราหูมาอยู่ในราศีเดียวกันก็คือ หัวหางถึงกันก็จะเกิดส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ราหูนี่ก็คือ ไซเบอร์สเปซนายหน้าอีคอมเมิร์ซการค้าขายออนไลน์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย อีคอมเมิร์ซเจ้าใหญ่ก็คือ Lazada Shopee ก็จะมีกำไร กำไรก็คือกำลังก็จะมาบดขยี้ อีคอมเมิร์ซค่ายอื่นนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มาทำออนไลน์ หรือแบรนด์ขายตรงชั้นเดียวที่มาทำออนไลน์ ถ้าไม่ปรับตัวก็จะ อยู่ได้ยากนะ การปรับตัวก็เช่น บริษัทหรือแบรนด์ของท่านมี ลิงก์สินค้าผู้แทนจำหน่ายส่งลิงก์ไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็ซื้อจ่ายเงินเข้าบริษัท บริษัทส่งของให้ลูกค้า และก็บันทึกจดจำว่าสินค้านั้นถูกขายโดยตัวแทนของท่านครับ คริปโตนั้นไปทางไหน ก็เมื่อราหูเข้าไปอยู่ในราศีเมษ เป็นภพตนุของดวงเมืองก็ คือราหูทับลัคนา แล้วก็จะมีความหนักใจ หนักใจเรื่องอะไรก็ หนักใจเรื่อง ดาวมฤตยูอยู่ในภพกดุมภะ ดาวมฤตยูก็คือนวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่สิ่งที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นการเงินของประเทศก็จะเผชิญกับ ความท้าทายใหม่ๆ ครับ คริปโตเคอเรนซีจะไปรอดไหม จะใช้บิตคอยน์ซื้อมาม่าออนไลน์ได้ไหม หรือว่าการกำเนิดของเครื่อง คอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วสูงมากเนี่ย จะมีผลต่อบล็อกเชนอย่างไรนะครับ คำถามนี้ผู้รู้ก็โปรดช่วยตอบ มาที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ด้วยครับ รายได้จากความรู้ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดี ยังอยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่ต้นปี จนก่อนที่จะย้ายเข้าไปในราศีมีนเนี่ย ประเทศไทยก็จะ มีรายได้จากความรู้ครับ ก็ เช่นครัวของโลก สมุนไพร นวดแผนโบราณ ฤาษีดัดตน ศิลปะความรู้ที่สะสมมานาน หรือจะ ถ่ายภาพจิตรกรรมผนังวัดพระแก้ว แล้วก็เอาไปขายเป็น เอ็น เอฟ ที ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ราศีมีน ก็จะต้องระมัดระวังเรื่อง สุขภาพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่ สรุปสามเรื่องเด่นก็คือ อีคอมเมิร์ซ ฟาดฟัน คริปโตนั้นไปทางไหน รายได้จากความรู้ ครับ ต่อไปก็มาถึงสามเด้งก็คือการปรับตัวของแม่ค้าออนไลน์ครับ ก็ ประการแรกก็คือรักษาลูกค้า คือขายสินค้าตัวใหม่ให้กับลูกค้าเก่า แม่ค้าออนไลน์ที่ขาย ผลิตภัณฑ์กระชับสัดส่วนลดน้ำหนักต่างๆครับ โอ้วันนี้ก็มานั่งกันอยู่กลางห้องเลยนะ ดีใจจังเลยเพื่อนๆขายได้ดีมากเลย แต่ว่าเมื่อลูกค้าสัดส่วนดีขึ้นแล้ว ก็ใส่ชุดชั้นในชุดเดิมได้ไหม เออ ท่านก็จะต้องไปหาชุดชั้นในใหม่มานำเสนอ นะครับ หรือว่ารูปร่างดีแล้ว หน้ายังไม่เด็ก อ้าวอ้าวก็ขายต่อก็เลยเซรั่ม หรือว่าดูมือถือมานานจะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาไหม ก็ขายอาหารเสริมบำรุงสายตาเลยครับ นี่คือการรักษาลูกค้า แต่ท่านก็จะต้องเลือกอยู่กับแบรนด์ที่ มีสินค้าหลากหลายดังกล่าวมาแล้วนะครับ ถ้ามีพันธมิตร คือท่านก็จะต้องไปร่วมมือกับเพื่อนๆที่ ทำตลาดอยู่ในสาขาอื่นเพื่อขยายตลาดให้กว้างออกไป ตัวอย่างเช่นถ้าท่านทำช่อง YouTube แล้วก็ ขายซอสกะเพราเอาไว้ผัดกะเพรา ท่านก็ไปหาเพื่อนที่ขายอาหารตามสั่งออฟไลน์ แล้วก็เอาซอสกะเพราให้เขาทดลองใช้ บอกว่าระหว่างที่ใช้ซอสกะเพราผัด ก็ถ่ายวิดีโอมาให้ด้วยสักหนึ่งนาทีหรือสองนาที ให้มันมี ประธานกิริยากรรม ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วท่านก็เอาวิดีโอนั้นมาโปรโมท โปรโมทในช่อง YouTube ของท่าน เพื่อดึงลูกค้าออนไลน์ให้ไป กินอาหารแบบออฟไลน์ ที่ร้านอาหารของเพื่อนท่าน เพื่อนของท่านก็จะมีลูกค้าเยอะขึ้น ส่วนท่านก็จะได้ ขายซอสกะเพรา ครับนี่ก็คือ collaboration คิดขายดิจิตอลอันนี้เป็นทางเลือกใหม่ที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆแม่ค้าออนไลน์ คือท่านอาจจะมีสินค้า มาตุนไว้ที่บ้าน อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อ มีชื่อที่อยู่ลูกค้าเบอร์โทร ท่านก็แพ็คของเดินไปส่งไปรษณีย์ แต่ทว่า แม้กระทั่งท่านอยู่ในแบรนด์ที่ บริษัทจัดส่งของให้อะ ไม่ต้องไม่ต้องไปแพ็คของเอง แต่ว่าการขนส่งในช่วงเกิดโรคระบาดเนี่ยก็จะมีปัญหาถูกจำกัดเขต เข้าพื้นที่ไม่ได้เป็นต้น ดังนั้นทางเลือกใหม่ก็คือ สินค้าซึ่งไม่ต้องส่งทางไปรษณีย์ โดยเปลี่ยนมาส่งทางอีเมลได้ได้แก่ Digital Product แต่ท่านก็ต้องสมัครเป็นสมาชิก Affiliate เพื่อขายสินค้านั้นก่อน ตัวอย่างของสินค้า digital product ก็ได้แก่หลักสูตรการเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก หรือว่าวิดีโอคอร์สต่างๆ ซึ่งเมื่อท่านส่งลิงก์ให้ลูกค้า เมื่อลูกค้าสั่งซื้อ บริษัทก็จะส่งเป็นลิงก์ไปให้ดาวน์โหลดนะครับ และท่านก็จะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่น สรุปช่วงของสามเด้งก็คือ รักษาลูกค้า ค่ามีพันธมิตร คิดขายดิจิตอล หวังว่าปีใหม่นี้และปีต่อๆไปท่านจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ